น,เนงเถ่ายสบายดีตอนเสาร์นะนี่ก็ลุกมากินกาแฟกันตอนเสาร์นี่ไปห้าหลัดเ้ามันนี่เมื่อคืนนี่ก็ไปการเมื่อคืนบุได้ย,ยังเมื่อคืนนี่พ่อบางตัวหนึ่งนะพ่อมาเนี่ยลุกบุได้อยู่เดี๋นี้ซึมๆเร้าๆอยู่ลุกได้ น้ำหนักเจ้าได้ันี้เลือกเลือใจได้น้ำอเมริกาอยากจะปล่อเห็นเมื่อคื่นในปล่อยสั่มตัวแต่กลยนี่กาแฟเป็นไงล่ะเรื่องอะไรจะทิ้งเชือกระจกไปเลยเออตังหัวจะทนามาให้ก็ phải vậy thôi, không, cởi chay lây lây, bị tai nhem đấy, mai này, đây treo, anh ตอนนี้ก็แยกๆกัน5ารับเศรกัน,นะแยกกันไปมื้อนี้ตอนเศร มานนีมาพอบอลกระจูดนี่ห้าสิบปลูกแตงไว้ก่อนนะไปกินยามฝนมีทั้งแตงกวาแตงจริง,แล,งลลนนะแล้วก็มีทั้งมะยมาปลูกไว้ปลูกไปหลายๆายบอนนะปลูกนี้และก็มีมีบอนท้างหน้าอีกกระจูด ทำมักแตงผมเลยพ่อนะปลูกอยู่นี่จะปลูกตอนอาอนาอีกแบบนี้มีแตงกวาพอมมาน,นี่เอามา,ายพอดีแม่แตงโมงหาให้นะเครื่องปลูกอยู่ไ้นี่แหละก็เอามาวานใสล่ลองเบิงเอามาปลูกใส่ลองเบิงเพื่อมันได้กินยามฝนนันสิเขามาปลูกอยู่นี่อีกนะมองนีนแห่งแปดเลย ผมเขาเลือยใหม่มีถั่วพรอมนั่นในถัว่วพรอมมาปลูกม <c oughs> ีแตงกวาเป็นซองอดียพอมได้มาปลูกรองบิน กับปลูกทัวมัดนะบัดนี้มีทั้งทัวทั้งแตงมาปลูกปลาไว้นี่แตงนี่แหละขักเลยมันใหม่เบิ่งน้ำงใหม่ก็เกิดเลยน้ำงใหม่แทนนี่เหม็นผ้ามุกกับแตงโมมาในเสื้อหมาะเลยนี่เกิดลายแล้วปลูกแล้วแล้วก็ไปหาหลอดตงต่อนะบัดนี้

เป่าเป็นลอยเลยกินบังให้โอตถือหนบถือนเราบินออกไปเลย ถือสัมหนังขาก่อนนะว่านกเป่าเขาลายลีกกนี้นะจิ๋นหน่อยมันอาจจะเขาอีกขึ้นไปหนังขาวันนี้นะกิ๋นน้อยมันอาจจะเขาเพราะว่าหมากมันดกอยู่มาใหนะ้มันเขาเทอนกัะเขาลายได้นกได้ เขาเขาลายนะเส้นไย,ยป่าคันนี่นะ ำยังบันอทอึกสำแังได้นี่กะเขามาลายเลยมันเขามาเข้ามาเป็นหมูเสียงกระหอบนกเป่าก็เริ่มเข้ามาแล้วยิงตกเลยนะตัวหนึง่งนกเป่า ไม่ตก็เห็นบัวนี่ได้นกเป่าตัวหนึง่งถ่ายก่อนคิดว่าเจ้าหน้อยมันน่าจะเข่าอีกได้สองตัวเลยนะอีกตัวอีกตัวหน,นึ่งงานนะมันมาเขออ่างานนะตัวที่สามนี่ยิงถึงปีอีกเลยบินมาตก,กอยู่พี่นำไปก่นอนนะ แต่ตกสตยตกละแต่แกคซีห้าเฮนรือบอลแล้วถึกปีอีกมันนนี่นะบินมาเลยก็ตกหนีเลยฮะแก๊ซอีข่างมองได้แล้วแต่ว่าถึกนะถึกเลยเป่าเลยหาเบิ่งก่อน Đang và tầng gì theo theo này lẽ nhưng là cái chuyện bắp mà này lên đông mà hạng bằng này bỏ mà biết mà sừng này thế thế bằng đây này Bộ hiền này ข้างกันนหนจะเห็นแต่ว่าบินปุ๊บมาปุบปุ๊บลงมานีเสียงสวาดใส่อุ้มนี่ซีมันก็จะคือกันกับใบใหม่สำน้าบัดดีมันลดหายากพอดีวงได้ในคอยยิงได้ซองโตเลยกะตัวที่สามยิงเลยกับบินมานีเลยตกเลยก็คอยกัะยางำมาแต่ว่ามาบบเห็นนะ เชียงปุกหนึ่งตกมองได้ดิมันจะขคกนะมองนี้บินมาถ้าคอมันใจเลยว่าตกลงมานีนะแต่ว่าคอยห้าเ่เห็นเต็นแต่ปีอีกมันได้หล่นมองได้นี่คลองยิงแล้วก็บินปุบมาก็นำมาเลย แต่คนมัน,นกระจัดกระจายอยู่แถวๆนี้น,นะแรงอนอยู่ต้องอยู่มองนี้แหละโอ้คนนะมันนะ่ะกระจายนี่บานไหนจะใกล้จะกนีอ,อัน้นามันกัน ห็นวบาบินมาตกแถวๆนี้เลยะแ,แต่ว่ายังหาบบเห็นยิงปุ๊บแล้วก็บ,บินปุ๊บมากไยางตามมามเห็นอยู่คนมันยะย,ยาๆแถวนี้แต่เสียงตกน้มันบริตกผืนได้เสียงตกใส่งาใหม่ใส่ปุ่มใหม่แบบนี้แหละของแหนมมาอยู่ว่ามันบินมาเสริงนี่ก็นำมา ตายนะมันโอุ้โหตายอยู่เห็นแล้วมัน,น,นบินบุได้่เลยไปกำลังมาจากป่านะพอเมื่อยหาเลยหาบ่เห็นเห็นแล้วบ่ะนี้คือปีกมันมันบินบุได้ แต่นกเป่าเป็น3ามโตบัออดิโอ้แถวน,นี้หกเลยใหม่ทับหลอกเมื่อบอนกันนะบัดิร้ายละมาหอดบอลโอ้ผมมามาละ มีม่แน่ได้ฉำได้ยังต้มข้าวต้มข้าวอ่ะกูแล้วแผมมีแนวกินเมือนี้ขากับวางนำโตได้ไก่ปลาอูปั่วอ่ปาใช่มงอันคอยว่ามันบินในอีแล้วกัยับไปพ่นอีเดยเอยังต้มข้าวกินกูี่ิวข้าวแห้ง เมื่อไเอามากกับบุรย่งมานิไรอมากินย่งเามานิโอเอได้ได้กรอ่ยกระเ่หนูกเป่าสาโตโอเคไรแกงบ่ะเยงก็ไดั่กิน อย่าแล้วว่ากินตกเผานะกินยังไงนะนี่พ่อชินเหี้ยวอ<ะ>่ะโอ้ยตกน้ำกินก่อนน้กินมืดละเอามาแต่เหือนกะเห็ดหลาบมะเนาะเลยเห็ดหลาบสองโตปิ่งตัวหนึ่งมีว่านพันธุ์ะอันทับนะอ่ามีอีกทเดิผักเอาเลยเทสละซอยเอา กลหน่อยก็ร้ายเต็มที่นะเอานใ,หให้บอมาเห็ดกินเหมือนนีิเป็นบอปมารเด้บอปมารละเห็ดกินหัน,นหมือน,นมานเด้อหลับนกเป่าหลับสองโตปีงตัวหนึ่ง ุะครับมอืมอมโอ้ใหม่เลยแต่ผมมาหม่นะแต่มาฝากเห็ดลาบฝากอะไรกับขวัวผ่ากับไปเอามาแม่ผัาากบโบมี่เป็นไรบันนี้เห็ดอันแจ้งกับบอปวันนี้ <Okay, S 1> จะเห็ดลาบ <okay. S 1> กับเห็ดโบเป็นเลยเนาะ มีดเสียแค่ย hmm. mm ังอยู่ในมืออยู huh. right s <S ่กะมีดหักโอ้แกสีสุกแล้วนกปีกนกเป่านี่กกจนจนหนาหัวกับติ้นบอกผมมาฝากแล้วนะบะนี่ มาขวก่อนขวสุกเลยจังแกงเอา สุกแลวครับใส่น,นาตำพริกมาใส่เจ็ดแกงเอามาหนิหมักสดหนามลายบ่พ,ยพ่อมาดยพ่อบอเครื่องหมอบอหลายพวกกับบดืดีแกบได้ลายก็ต่อนตำพริกมาใส่แบบนี้โอ้โหรักทำแน่ จะเห็ดรากเุเห็ดครับบาคุมมาเห็ดบเป็นถูกไหมแม่ครับมีดมีเลือเหน่เห็ดบเป็นบแมงเบร์สาวข้างพิษะ

รถมันจะรถอ่อนแม่จะลุนี่คนว่าเดี๋ยวจะโดนแม่นี่แหละแม่มันงอใช่หรเล่าลูกมันเตะงอนๆเท่านั้นสามโซ่เดี๋ยวนี้ชใชนนีมยืนเบิกงิดรูอยู่ผมจะเห็ดเล็งรถเชลเล็งรถเชลแบบกระโดดออกมากำลังเห็ดกินกินเขากินข้าวสักก้อนแล้วติไปกินข้าก็ปะกินเขากินเขาตั้งกันก่อนมีเบิ่งกันรอันนี้ได้วมีเบิ่งกันรอกันซันซันมันได้ซันอยู่เดียนีนนามเรีนซันนะหิวมเขา ทางบ่อซ้อนเพิดบบมันเพินว่าพ่อมูเพินว่าสี่มือละสิเมืส่อห็ดเนาะมันอยู่ทางรดบ่ไปโเ่กดีเทปื่ยันนี้กบเ่อนมีทางแหวไปทุกจับปูทวนนะันนียูนีรด โงไปเลยนะอยู่นนบอลโค้งหอนไม่เฝยเนาะเขาเปิดไหมเขาเขาปัดไม่ให้นี่นะปัดไม้เยสิไม่เยมันมีหอนรถแล้วก็เพระันก็มีกเยนกเ้งเฝยนะมันซานึงลูก๋ยยืนมบักเลงมยืนม่คว่ำมันบักเลงนึงเออปืนมงมาแล้วยังเหลือเฮ็ดพอพินรถจะดยเนาอันนั้นเออมันครบมันจะโดดเออนนไปบีช้าหกมูลนะ

เีเลสบบ่แโตแส่บแ้วเาเห็บเอเอาไหมนูปาเป็นรอยพุ่กนหมูจะมายิงเอาไอดยก่หมูนะมามากินข้าวกินข้าวอยู่ฮันแล้วตุกะแบบมันท่าไปแล้วก็ไปเดี๋ยวิงรถมาทีเลยโอ้ยเนวเขาเนหนูไ่อะขาแห้งต้มข้าวท่าหน้าขึ้นเบิ้งแลวความยืะต้มเอ้ต้มเาไหปีกันไหมเอา ตัดมังวงกไปเลยแต่เช้าตม่วงหรอตัมวงยาวขึ้กม้าินก้าหมูตาน้ว้าอง้าน้คืนนี้มันออกไปฮดติ้ใหม่อยู่คืนนี้เนาะลุมัน่ะคืนนี้งนาะสายหัติ้วยัดเแต่โอยนะกมยังลังมันมาก กเล่มพอิดเวลาเช้าก็คเห็นฟอเลยันพอมันไรเสียวโก้ยเออมู่เนาะวันเนาะมันเจอได้แท้ลตัหูก็มีเนาะแม่เจอได้แท้มันขมังเท่านันเนสิ้นลยเตอเนาะมันมังแจ็จแมันหวงลูกมันละมันแหลนมาใส่นะโอ้มันแหลนเลยนะจะกระโดดชลองมีแม่ทีมปืนแล้วมบอกกันเช่นว่ก็ทิน่เนะหมูเนาามอปลาไอหมูเนะหมูดำ พี Jamie, lonely, no. ่ชบเหย่าวันน on oui ี oh, man, ้เห็นค pr ักโด้หนอกลางท่าเห็นคักทำมาบุฮมจะกัดพีกัดกระโดดมาเชอเฮยหมูป่าไปแล้วอันนั้นกระโดดแต่กบิกดเห็นโฮมันขาหนิโฮมันขาข้อเนี่ยโฮเอมาล้อมาน่ะมันดุดแม่งอันนั้นเลยไม่คิดเชิงเลยแต่ว่ามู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 นึกอ่ะจอดรถจุกก็ยืนรถล้อยืนไปนี่บิดรถมาเชอะมโดดมาเอาแล้ยวโดดออกมาลิฟต์ไปน้ำห้อยกระท่านอยู่แล้วบุ๋มท่านมูน่ะไปซ้ำามบ่อตามท่านทั่นอยู่ ก็ไม่ปุ๋ยเลยอยู่น้ำก่อนอยู่น้ำก่อนเลยไปนแล้วดีดีใจอยู่แล้วเนี่ยหมูนะปัตนี้เข้ากันกินเผากินน้ำแล้วนะสิพากันไปน้ำหมูทางอันบริอนเพิ่นพ่อหมูแม่ลูกอ่อนระหว่างทางมากเพิ่นวะเพิ่นก็ร่างสิเมื่อแต่พอหมูกต่ส่วนกันไปนน้ำลองเบิ่งได้ได้ไปจักมันเดี๋ไป